โรงเรียนบ้านสมศรีออกแล้วนะครับ ทำไปถึงทุกท่านนะครับพร้อมกันที่จะคุณก้าวสู่การกุญแจนะครับ
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ
ก้าวลงสู่สนามนะครับ
เชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อ
ทุกอย่างนะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับเชียร์เลยนะครับ
เราชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ
ครับท่านผู้นำหมู่บ้านได้เข้าสู่สนามเลยนะครับนำป้ายนำธงนะครับคงอยู่ข้างต้นไม้เนี่ย ช่วยถือด้วยนะครับ ครับขณะนี้ครับท่านว่าที่ผู้สมัครสสนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งนำโดยท่านแก่นศักดิ์รักสุธีนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับท่านอดีตสสสำลีรักสุธีนะครับก็ได้เดินทางมาพร้อมด้วยนะครับในวันนี้นะครับท่านเป็นขวัญใจของพี่น้องบ้านหนองค่ายสมศรีนะครับว่าวันนี้นะครับไม่มาไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านผู้ผู้อำนวยการนะครับท่านผู้เรียนกล่าวรายงานต่อท่านประธานในวันนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับท่านประธานก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ ทางเครื่องเสียงก็จะบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับก็กราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ บนแท่นเคารพนะครับเพื่อ รับฟังคำกล่าวรายงานนะครับ
ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา สัมพันธ์หนองค่ายสมศรีเกม ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา สัมพันธ์หนองค่ายสมศรีเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ โรงเรียนบ้านสมศรี
นะครับ แล้วก็ประธานจัดงานแข่งขันทุกท่านนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ท่านผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติตัวกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน พ่อผู้ใหญ่นะครับบ้านค่ายสมศรีนะครับ ผู้ช่วยอสม ทุกท่านนะครับที่เป็นฟันเฟืองนะครับเล็กๆนะครับที่ให้งานใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ได้ประสบ ผลลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา เป็นประธานนะครับสำหรับงาน บ้านค่ายสมศรีเกมนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ในที่สุดนะครับเราก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับผม สำหรับท้ายที่สุดนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธาน อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณด้วยใจนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็น มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับท่านผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในบ้านค่ายสมศรีก็ยังให้เกียรติผมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในอนาคตนะครับ ผมจะได้มีโอกาสร่วมงานกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ เป็นมงคล ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์นะครับที่จะได้เปิดงานกีฬาบ้านค่ายสมศรี เกมนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมแก่นศักดิ์รักสุธีนะครับขออนุญาตกล่าวเปิดงานกีฬาบ้านค่ายสมศรีณบัดนี้ครับผม
ครับท่านประธานก็จะรั่นของชัยนะครับเพื่อ ขับประจำธงกีฬาเลยนะครับทั้งหมดหกคนนะครับอีกสองท่านนะครับเชิญเลยครับ เอาวิ่งเลยครับ ขบวนนะครับสีฟ้านะครับซึ่งนำโดยท่านอสมนะครับท่านอปพรชาวบ้านสมบ้านหนองค่ายนะครับหมู่ที่สิบหกนะครับท่านผู้ใหญ่ชรินทร์ชินโคตนะครับนำขบวนพาเหรดนะครับเคารพที่หน้าท่านประธานนะครับและขบวนที่สองนะครับเป็น ขบวนสีชมพูนะครับหมู่ที่เจ็ดซึ่งนำโดยท่านพ่อผู้ใหญ่อรงกฎเกตพลทองครับท่านผู้ช่วยชรินทร์ โยธาภักดีครับตอนนี้นำขบวนเข้าสู่ โรงเรียนบ้านสมศรีนะครับท่าน ผู้ช่วยอดุลนะครับ โยธาภักดีนะครับ รักสุธีนะครับรักเด็กนะครับท่านรักเด็กท่านเป็น ผู้นำเยาวชนนะครับ ท่านรับรางวัลเลยนะครับถ่ายภาพกับท่านสสก่อนนะครับต่อไปเตรียมนักกีฬาชักเกยอร์นะครับหญิงนะครับชักเกยอร์หญิงนะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับหญิงนะครับ ฝ่ายละ แปดคน
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด